อุ้ยเนี่ยอัดคลิปนะคะ
เอา
<laughs> น้องหลิวมาซื้อถุงเท้านะคะคู่ละ10 บาท
ลูกค้าของถือบอก ซื้อยางบอดี
ครูหน้าขาวมาก เอมี่ เอมี่อายเหรอ
ผู้หากล่องผู้เขียนขนาดไหนเนาะ
ใช่ไหมมันเป็นแบบดูโอในมุมมองคู่มันเท่มาก
ซื้อผู้ลงเฟซด้วยนะ กี่บาทคะ
ลง YouTube เลย5 บาทค่ะ 5 บาท
ลงยูทูบเด้อตอนนี้มาเอาเบิกเอาเด้อ
เออตอนใหญ่มามาดูด้วย10 ปี
ใหญ่มา
เออให้ใหญ่เด้อให้เห่าตายเด้ออย่าตายก่อนคู่ได้
นี่ซื้อหมดนี่ค่ะ
ซุปมันนี่เลยเอาเงินมา
ไม่ค่ะเขาบอกบอหนูบอมีเงินหลายปานนั้น
ครูพร้อมจะขาย
กูพร้อมที่ขาย
ครูพร้อมจะขายว่าแต่จะซื้อ
กูพร้อมจะปล้นเงินนักเรียน
เราก็โลกๆเองนะคะในชั้นนี้เราก็ยังไม่ได้โมใหม่นะคะ
กูบริพร้อมที่ขายกูพร้อมปล้นเงินนักเรียน โอ้โหอันนี้คืออะไรคะหยิบขึ้นมามันเป็นแบบนี้
อันนี้ห้องสหกรณ์นะคะไปค่ะวันนี้น้ำท่วมนะคะแรงมากดูคุณครูเขากำลังเคลียร์ของบุ้ยเดี๋ยวไปถ่ายในห้องกี่บาทคะเอมี่ 2 อัน10
ครูคะ ไปถ่ายในห้องนะครูคะ ของห้องแบบงานด่านลาย
บาท มีเลขไหมมีเลขกันไหม
ไม่มีซีซีหนูไม่มี
โอเคเดี๋ยวสีมี
ใส่หนูใส่ของหนูหมดเลย
เออ
หนูต้องการเงิน
แล้วเออ
อันนี้
อ่ะเร็วๆครูจะรีบไปดูห้องม.1นี่เฝ้าซื้อเร็วครูจะปิดแล้ว
ไม่ค่ะ
โอ้ย
หนูจะทำอะไรเสียเธอ
โอ้ยครูสิลอกจดถิ่มอยู่นี่เลย
เร็วๆอย่านะ
คือถ้าบทบาท15 บาทบอก
อันนี้จะกว่า
หวี 5 บาท
95พอดี
แล้วก็อันนี้10 บาท15 บาทพอดี น้องจึงเลย
อย่ามาถ่ายหนู
เร็วๆเร็ว ว่าจะแถมแมสด้วยแถมแมสไปเลย เพราะว่าแมสไม่ได้ขายเลย แถมแมสไปเลย
ก่อนให้หนูหาบะเอ้ย 15พอดีเลย
1 อัน
ยิบเรียนหาขึ้นมา
หนูจะหยิบทำไมหนูให้มาพอดีไม่ใช่หรอ
เออ
ก็ว่างั้น
24เด้อครูคะ หนูเบิร์ด
เดี๋ยวค่อยลงให้ทีหลัง
รวบเบิร์ดเลย
เออรวมหมดเลยเดี๋ยวลงให้ทีหลัง
ไป
เราจะไปดูน้ำท่วมกันนะคะทุกคน
เห็นไหมเหมือนสองเห็นไปเหมือนสองฉบับแล้วก็ไม่ยืนต่อปื๊ดหมูกู
ไปดูน้ำท่วมกันท่วมทุกปี
ทุกปีต้องมีน้ำท่วม
<laughs> มันต้องมีน้ำท่วมทุกปีต้องมีน้ำท่วม ท่วมทุกปี เท่มากเลย ว้าว ว้าวครับ เอาเลยเอาใช้เลยใช้เลย ว้าวเท่มากเลยเท่มากเลย
ต้องจากกันไปนะ รักจะทำเดียวกันเนี่ย
เท่มากเลยนักเรียนกำลัง
ขนาดโรงเรียนประจำตำบล
โรงเรียนดีประจำตำบลน้ำท่วมมาฝนตกน้ำท่วมเย้ สุดยอดสุดยอดกดไลค์ให้เลยดีมากทำหน้าที่ดีมากฮะไปช่วยกันช่วยกัน โอ้โห มันรั่วทางไหนวะเนี่ย มันรั่วทางไหนวะ มันรั่วทางไหนเอ้า มันหัวทางไหน เออเอาเลย กันศาสตร์เหรอ
มันหล่น
โอ้ศีสาดแห้งแท้ เป็นการล้างห้องไปในตัวเลยนะคะทุกคน
เพราะว่า
เออ
จ้างคนแต่การหน้าป๊อบดันมาผมกันเธอเดียว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะคะครูถอดถุงเท้าถอดรองเท้านะคะ โอ้โห ห้องม.1เป็นการล้างห้องไปในตัวเลยนะคะ โอ้มีหนังสือเปียกนิดหน่อย โอ้ สุดยอดเลย เปียกหมดยอดเลยนะคะ เปียกหมดยอดเลยนะคะ เปียกเลยนะคะ ตรงนี้ก็สกปรกนิดหน่อย นิดไม่นิดหรอกเยอะอยู่ อ๋อของห้องม.1แล้วนี่ อ๋อนึกว่าหนังสือจะไม่เปียกทำไมเปียกล่ะของใคร
ดูไพ่นี่
ทำไมถึงเปียก เออ
ใส่อยู่บน
อ่ะเขามาบริจาคมัวมาบริจาคเอาโหลดเออไม่มีใครเอาเมื่อ
ไม่มีไพ่เอา
เอาใส่โหลด โอ้ โอ้แต่ว่าห้องป.1ป.2ไม่เปียกใช่ไหม ฮะ
ครูคะพี่ เขามีจะกวดมาใส่
เหรอมีแต่กวาดมาใส่เหรอแต่ห้องป.1ป.2ไม่เปียกใช่ไหม
แต่ว่าผู้ถ่ายลงยูทูบ
ใช่ครูถ่ายลง YouTube ใช่ ใช่แล้วโป๊ก
ยูทูบโรงเรียนมะนาวแวง
ลง YouTube ครูนี่แหละ
ยูทูบโรงเรี้ยนมะนาวแวงเหรอครับ
โอ ครับดูคุณครูจีคุณครูป๊อปกำลัง
ใช่ แฟนมี TikTok ของตัวเองด้วย
เตรียมการ คุณครูแฟนมี TikTok ของตัวเองด้วย เด็กปไหนรู้จัก TikTok ด้วยเอ้า
เอ้า ครูจะลงยูทูบ
ครูจะ
โรงเรียนมะนาวแวงเหรอครับ
เอาลง YouTube ครูเองโรงเรียนมันนาแวงไม่มี YouTube
ยูทูบนะ ชื่อยูทูบชื่ออะไรครับ
search หาโรงเรียนบ้านนาแวงเดี๋ยวก็เจอคลิปครูเดี๋ยวก็เจอ YouTube ครูเอง
ผมเห็นอยู่
หรอ เอาสู้สู้โอ้โห <laughs> อย่ามืนได้ปอบ <laughs>
ตกบ้านตกบ้าน
ช้าเกินพิมพ์ช้าเกินของพิมพ์นะ
โอ้ยความสามัคคีกับบ่มีม่อนหนึ่งวะมหนึ่ง เอาไหม ไปกลับไปไหมกลับไปต่างไหม
มื้อนี้บ่ต้องเข้าแถวดอก
ต้องเรียนเลยหลังเรียน
<laughs> บ่ต้องเรียน <laughs> เดี๋ยวขอมาสำรวจห้องหน่อยนะคะ ขอสำรวจห้องหน่อยนะคะ สำรวจเป็นประวัติศาสตร์ไว้นะคะ <laughs> ปีนี้ครั้งที่สองปะครั้งที่สองหรือครั้งปีนี้ครั้งแรกเนาะปีนี้ครั้งแรกเนาะแรงขนาดนี้เนาะ
ครั้งที่สองหรือเปล่า ฮะไม่ใช่ ปีนี้ครั้งแรก
ทำอะไรอ่ะ
ห้องม.1นะฝนสาดเฉยๆแต่ว่าอันนี้โอ้เปียกเนาะโต๊ะนะคะโอ้โห มันซึมขึ้นถึงข้างบนเลยนะคะ
ห้องมหนึ่งกันแหละเยอะสุด
ห้องม.1เยอะสุดแล้วใช่ไหม ทำไมห้องม.1มันเยอะจังเลยล่ะ สมุดนักเรียนก็ได้กองหน้าช่องเลยนะคะ นักเรียนน่าจะทิ้งไว้ที่พื้นเหรอหรือยังไงทำไมมันถึงเปียกวะ
ผูกใส่กันผูกใส่กันผูก
อันนี้นักเรียนกำลังทำคุณครูป๊อปกำลังจัดการนะคะ ใช้ไม้พองให้เกิดประโยชน์นะคะ ตอนนี้ไล่น้ำนะคะ วิชาลูกเสือค่ะ ตอนนี้วิชาลูกเสือ
ไหนวิซ่าเสือแม่นบ่
ใช้วิชาลูกเสือให้เกิดประโยชน์
เข้าใจ หนึ่งสองสามช้าๆมาเออช้าก็นี้ช้าก็นี้
ครูก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ฉลอด
ดึงออกไปคุณ
ดึงออกไปแม่จัน
เออ
ไงตันกลาง
ช้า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 ก็นี้ช้าก็นี้โอ้ย
น่า
เรามาสำรวจห้องครูการกันเถอะค่ะ
โอ้ยลกเลย
ห้องครูการไม่มีอะไรเปียกใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเปียกใช่ไหมคะรองเท้าขนาดรองเท้าส้นสูงมันยังเปียกข้างรองเท้ามันนี้มันมาได้ยังไง
ข้างในเลยค่ะ มันซึมเข้าแสดงว่าพื้นเท้ารั่ว
โอ้เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
โอ้นี่บวมเยอะอยู่เลยนะคะ นี่บวมแล้วนะคะ ตู้ไม้
ตู้นะต้องใหม่แล้วนะคะตู้
ต่อไปก็ซื้อตู้เหล็กเอาค่ะ ถ้ามันจะท่วมทุกปีขนาดนี้นะคะ
อย่างนี้นะคะ
อย่าซื้อไม้ค่ะโอ้เอกสารอะไรคะ
เอกสารค่ะ ไม่ต้อง พอดี ทุกอย่างค่ะข้อสอบต่างๆค่ะ
พอดีว่าจะทิ้งพอดีใช่ไหมคะ
พอดีจะทิ้งพอดีเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นแบบว่าไม่อยากทิ้งใช่ไหม
ไม่ทิ้งก็ต้องทิ้งค่ะ
เสียดายค่ะ ตอนนี้ต้องทิ้งแล้วนะคะ
ไม่เสียดายแล้วค่ะทีนี้
โอ้เอกสารรายงานของการเรียบร้อยเลยนะคะเปียกทุกอันเลยนะคะ
ไม่ใช่ของคุณครูทุกคนนะคะ
ฮะ
ยังมาเลย
ของครูทุกคนเลยเหรอ
ใช่
โอ้เขาตั้งแต่คุณครูสลารัตน์คุณครูอะไรเลย
แต่ตั้งแต่ปีก่อนๆนู่นแหละ โอ้ เฮ้ย
เท่มากนะครับเท่มากนะครับ
เท่มากเลยค่ะ ประสบการณ์
ประสบการณ์ของเรา
เดิมไม่ใช่ประสบการณ์ใหม่เลยค่ะนึกว่ามันจะหายไปแล้ว
นึกว่าจะเซาท่วมแล้วมันคือท่วมมันเนาะ เปิดพัดลมอะไร
กว่าจะบ่มี
ฮะไปบีบน้ำออกหรือยังไปบีบน้ำออกยัง
ยิ้มแห้ง
สภาพเป็นแบบนี้เท่มากโรงเรียนในน้ำนี่ขนาดว่า
บาดาล
ฮะ
คือนั้นโรงเรียนบาดาลยังถ่วมนิดเดียวอันนี้ยังถ่วมหลาย อันนี้บาดาลท้องอิ๋ว น้องสิได้เรียนนี่บอก
เรียนอยู่เรา อ๋อตอนนี้เวลา 8:20 น.นะคะ คุณครูจีมาถึงกี่โมงคะคุณครูจีไปเห็นสภาพ
โมง
โอ้ยโทษโทษโทษ
ตั้งไทยเลย
ฮะ เท่มากเท่มาก ห้องม.1ก็เท่มาก โอ้ ความชื้นสูงนะคะ โอกาสที่เสาจะพังสูงนะคะ แต่ว่าก็ไม่แตกหรอก หลายปีแล้ว ดีงามมากเลยห้องม.1 เป็นน้ำ ไม่มืดหรอก ครูไม่ทำให้ตัวเองมืดหรอก ไม่ซื้อไม้ไล่น้ำปะหนังสือใคร หนังสือผู้ใดเปียก หนังสือผู้ใดเปียก
ดีใจได้นี่ย่างกันนี่ปกติ
ฮะ
แล้วก็ผู้ใดนี่ มือนี้ดีใจ มันเหี่ยวมันเหี่ยวโตออกมาแล้วมันเหี่ยว
มัน อ๋อยกโตมาแล้วมันเฮีย <laughs>
สีแปลก
ฮะ
ชนะพล
มันเขียนไว้ซื้อมันเป็นของดุนกรนำนะ ไผว่าสีแปลกโอชนะพลสีแปลก เปียกเว้ย มันมาจากไหนเอ้าลงปองใดนี่
จาก มาเมื่อเช้าเห็นน้ำค้างข้างนอกสงสัยแล้วของม่วนนี่วะ
คือลงแห้งแท้ <laughs> คือแห้งแท้
แต่มันตกแห้งอยู่ในหมู่บ้าน
บ่
ห่วงตอนค่ำน่ะ
เอออยู่บ้านข่อยก็ตกแห้งข่อยก็ไล่น้ำอยู่ว่าซั่นเพราะว่าเขามีเงินข่อยสิสร้างเรือนใหม่อยู่ <laughs>
มันเหลือบ่ได้เบิ่งตอนมันตกเนาะแก้ปัญหาแล้วก็ยังบ่แล้วอีก
เออแม่น เฮาบ่ฮู้มันเข้า
แต่ก็แก้ได้อยู่เด้ทางมันบ่ท่วม
เออ ทางนู้นบ่ท่วม
รอบนั้นมันท่วมเบิดเด้
<laughs> มันเข้าทางใดวะ
คอยว่าทั้งห้องนี่ นี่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 
ตรงนี้เหรอ
คอยว่า เดาเดา
มอง เดาครับ เออ เดี๋ยวค่อยเรียน อาจจะเรียนตอน
ตอนที่มันตกมันอาจจะท่วมแบบร้ายก็ได้
อืม
อันนี้มันโมก
<laughs> อาจจะเรียนประมาณ10 โมง
ห้ามตกลงทอนี่ได้คนนั่น
คำนวณอัตราความเป็นไปได้นะครับมันลงมาจากตรงไหนครับคำนวณให้หน่อย
<laughs> คำนวณความเป็นไปได้เหรอ
คือดูหน้าต่างแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการเปียกข้างบน
นี่เฮาว่า
เออ เออ
มันสาด
มันลงแบบฮะลงมาเลยทีนี้เหรอ
มันสาดเด้ แต่ว่ามันก็เข้าหลายโพดโพ
แม่น
ครับคือว่า
มันเข้าหลายเกินอ่ะ
ถ้ามันดันนี่ข้างล่างก็รอดก็เป็นไปบ่ได้ตัดออก
อืม มันบ่ดันดอก
เอาขึ้นมาสิ
นี่แหละเป็นไปได้ซื้อกระมองนี้แล้วเนาะ
ว่าปะ
เอาก่อน
ถ้าเห็นของปอหนึ่งดอกว่านั่นข้างหน้านั่นเวลาฝนตกมันสิตกลงน้ำอันนี้
เออเออ
เอาดีๆเขา
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่รั่ว
มันบ่มีโลกมันบ่มีอันนั้น มีอยู่แต่ว่ามันบ่มีเสียบ ตั้งนั่นน่ะบ่มีเลย มันต้องมีสังกะสีอีกแผ่นหนึ่งแบบ
มันก็มีรอยน้ำอยู่นะนี่ แต่ว่ามันรอยน้ำเก่าหรือรอยน้ำใหม่อะไม่รู้ <laughs> มันแห้งไปแล้วอะ
เอากุญแจ สวัสดีค่ะ
เจออะไรคะ
มีลาเป็ดที่ได้ชุดอันนี้
จะทำอะไร
ซื้อรองเท้า
โอเค
ลูกค้า VIP ของเขาเลยนะ
อืมเอาไป <laughs> บิงโก
แล้วแต่สิเฮ็ดได้หาเนาะอันมาโรงเรียนแต่ละมื้อนี่เนาะ
เป็นแบบสาวอะไรยังก่อนนะ จิ้งจอกกันนะ
สรุปปืนบ่อันนั้น
เออสรุปปืนมันจี้บ่
เด็กหน่อยยังมีปืนไปโรงเรียนวะ มาในหมู่เจ้ากันว่ามีไม้กวาดกวาดห้องจนความสิแหง
<laughs> นะคะ และดูนักเรียนชอบนะคะ
มากมื้อเช้านี่กันไว้จนว่า
<laughs> และดูนักเรียนชอบนะคะ
อ้าวน้องมาแล้วบ่โอเน็ต ฮะ อยู่ไสล่ะ
เปิดพัดลมในปังปอน ครับ เขาไปเปิดจังไดล่ะ
พูดว่า วันนี้เจ้าลอยเอาได้บัดนี้
<laughs> เออ น้องโตมีอุปกรณ์ไล่น้ำนะครับ
แม่ซองนึงนี่
ป้องนี่บ่ ถ้าป้องนี่เขามันต้องไปผุนน้ำ เออแต่ว่าป้องนี่ก็สาสิแมนนะ เพราะเป็นป้องนี่บ่ละใหญ่นี่
สิแม่นรู้สึกว่าอันไหนก็แม่นแต่มันมีหอยหนามคือจะวาน
เออ เท่มากเลย
อย่าตกตรงนี้เลย พ่อมาบิดลงพ่อหนึ่งค่ะ พ่อมาบิดลงฟอง
เอาไปบินลูกพ่อ
เดี๋ยวบิดเบื้องซักผ้าเป็นอยู่บ่ซักผ้าเป็นอยู่บ่
<laughs> เอาซอยกันเออหมุนแบบนี้ เออเออ ข้าตื่นเต้นกับน้ำบ่
ว่ามันหลายอีหลีในของ
บ่
กว่าที่จะมาหา
เออ
นี่เนี่ยแต่บ่มีเอกสารเนี่ย
เออว่ามีเอกสารหยัง
ผู้การติ
หูว่ามันสิถ่วมติหูว่ามันมีโอกาสถ่วม มันเคยเด้ ตอนนั้นฝนสาดคือกันฝนสาดน่ะก็เปียกในห้องนะฟังนั่นเปียกเบิดเปียกมาหอดตรงกลางห้อง ฝนสาดซื่อๆค่ะ
พ่อละ พ่อละคน
นี่ขนาดไม่ใช่อยู่ที่ลุ่มนะคะ นี่ไม่ได้อยู่ที่ลุ่มอะไรเลยนะคะ นี่ที่ดอนนะคะ ที่ดอน
ไปปสองพอแล้วเก็บอุปกรณ์ค่ะปสองน่ะ อย่าเห็ดใส่หมูที่ละโอ้ย ไอ้ตัวมันผืนใหญ่ ไปปสองเก็บอุปกรณ์
นักเรียนตั้งใจมาก
เก็บเข้าแถวมาแล้ว ไอ้เขาเฮ็ดบ่นี่ อนุบาลกันด้วยกันเนี่ย
อนุบาลก็อยากเฮ็ดบ่
ไม่ใช่น้ำขังข้างหน้า
เหรอ มีเหรอ
มันปูถูอยู่
ข้างแต่ข้างหน้าข้างในบ่เกี่ยว นั่งสบายเลย เหนื่อยแล้วใช่ไหม ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอ้ยเบิ่งมันเมา มาดูโซนน้ำขังนะคะ ทางนี้นะห้องอนุบาลนะคะ ผู้ประสบภัย อันนี้ก็คือหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ใช่
หมอ
หูเสร็จตรงนั้น
<laughs> ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
คนที่ทำความสะอาดนี่สวยไหมคะ
สวยค่ะ สวยค่ะ
เราจะไปเที่ยววัดไปไหม
ไปเที่ยววัดอะไรคะ
วันนี้จะพาเด็กไปทัศนศึกษา
อ๋อท่านเด็กไปทัศนศึกษาไม่ไปค่ะ
ฝากเงินไปก็ได้ คุณพ่อน่ะไปเที่ยวราชบุรีเหรอ
ใช่ ไป
ตายแล้ว
เพชรบุรีกับอะไรนะเทศบาล
เมื่อวานก็พอมาจากบ้านคุณครูยืนน่ะ เจอรถทัวร์อยู่ใน ดอนปูตาเนี่ย3-4 คัน แล้วก็มาอีกมาเจออยู่ที่เทศบาลอีกเจ้าสิมาท่องเที่ยวใจเนาะโอ้ย
<laughs> มารับไป วัฒนาก็ไป วัฒนาก็อยากไป
มือกล้องนะสิ
ฮะบอไปดูงานเป็นผู้ใหญ่ไปเป็นผู้ใหญ่ไปเป็นมือกองดอก
เดี๋ยวพ่อก็จะไปปีหน้า
<laughs> บ้านเจ้าของ
เหรออะไรคะ
อะไรนะของเล่นอะไรคะ ตรงนี้ไม่ท่วมเท่าม.1นะคะ ฮะ
ไม้น่ะหักลงมาเห็นไหม
ไหนไหนกิ่งไม้อะไรหักลงมาอีกแล้ว
ยายปุ๊จำได้ไหมว่าเราไป ภูไทยสี่เหล่านั้น ยายยืนระบาคุณพ่อก็เคยมาอยู่
เออ
ฉันเคยมาตอนนี้ฉันไม่เคยมาคุณพ่อเคยลงเฟซอยู่ผมมองอยู่ หมู่บ้านสี่เหล่านั่นแหละบ้านคนเนี่ย
โอ้บอก
เออ
ที่ไหน
บ้านพี่ยืน
อ๋อ
โอ้ยไอเดียทำไมเธอถูให้กูแบบ
นี่จะไปถ่ายคลิปที่ไหนเนี่ย
ฮะ
มาปารานันเอาเละ
ถ่ายลง YouTube <laughs> ห้องม.1คือแบบว่าเปียกมาก
ม.1จะท่วมเต็ม
ทำไมไม่ตามไปถ่ายที่วัดล่ะ
ฮะ สิเบิงนักเรียน <laughs> นักเรียนอยู่นี่ดอก
พูดแบบมีความหมายนะ
พูดแบบมีความหมายนะ
จะเลี้ยงน้ำอยู่เหรอ
ถ้าสิไปก็จ้างรถให้ม.1ไปน้ำเบิด <laughs> สิไปน้ำ ไปดูแล้วนะคะ แม่สู้ ม.1 นะคะ <laughs> ความวินาศสันตโล <laughs> ท่วมมาก ตรงนี้ก็เคยท่วมนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่วมแล้วก็ต้องไม่เอาของอะไรไว้ตรงข้างล่างนะคะ
หน้าที่ของตัวเอง
ชึบชึบ
มาถึงหน้าเสาธงหรือห้องทำงานนะคะ เข้าแถวห้องใครห้องเรา แยกชายหญิงให้เรียบร้อย จัดแถวให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ครูจะเดินไปนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นพี่มัธยม รู้สึกจะบางตามาก ไปไหนกันหมด
เปียกมาก
ครูคะ ครูฝากของชิ้นนั้นหน่อย
ฮะ
ฝากสองชิ้น แบ่งกันสามชิ้นก็ได้
แค่นี้
แถมไปเลย แบ่งกันกับนายเอ็ม
โอ้ย ย้อน บ่แม่นย้อนครูป๊อบตัดผม เอ้ย ตัดต้นไม้บ่
เออ
ตัดต้นไม้สี่ต้นนี่ ฝนตกสาดเลยบาดนี่ ฝนสาดมาแต่ต้นไม้
ครูแพทย์ว่าย้อนครูป๊อบตัดต้นไม้นี่ล่ะ คนบ่เคยเห็นบ่ ย้อนครูป๊อบตัดต้นไม้ ฝนสาดมาท่วมห้อง ม.1
ฮะ
คนที่ยังอยู่บนอาคารเรียนนะคะ ชั้น ม.2 ม.3 ให้ลงมาทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ
โอ้ ยังบ่เซาถ่ายเลยนะ
เหมือนกัน
20 นาทีแล้วนะ
ส่วนเกี่ยวข้องในการทำความสะอาดห้อง ในการไล่น้ำ
เริ่ม
ไปนะคะที่หน้าเสาธง
เออ อ่ะ สู้ เล่นน้ำเลย ไล่น้ำออก ให้ไล่น้ำออก ตามพ่อ <laughs> ผู้เว้าอยู่ ให้ไล่น้ำออก บ่แม่นว่านี่ใส่ไม้ไล่น้ำหั่น ฮะ บาสทำไมเล่นแรงจังเลยฮะ
มันบอกว่าเกินครับ
โอ้ย เจ้านี่ มันบ่ต่อดอก เจ้าใส่มือเลย มันต่อบ่ได้ดอก เจ้าจะมาใส่กาวต่อจังได๋บัดนี้ ใส่แฮง ก็ซุมเจ้าก็เฮ็ดติล่ะนี่ ไม่ บาส บาสเอาตัวนั้นมาไล่ออก มาไล่น้ำเอา โอ้ย เซาเล่นนั่นน่ะนั่น อันตราย ไล่ไปพุ้น หรือไล่น้ำออกไปพุ้น ไล่น้ำออกไป ให้มาเฮ็ดเวียกได้นี่ บ่ไป ฮะ
เรียนจังได๋ครับ
ฮะ
เรียนจังได๋
ซุมเจ้าก็ฟ้าวเฮ็ดติล่ะ เฮ็ดหยังอยู่บ่ได้เล่นหยังบ่ได้
มาเฮ็ดนะครับ บาดมือนี่ โอ้ ตาบอดพ่อมา
เอาผ้าลงมาติล่ะ เอาผ้ามาเช็ดนั่น ผ้าลงมา
เอามาเช็ดเอาละตัว
สรุปที่หนูทำอยู่ตรงนี้คือไม่ได้ช่วยให้มันแห้งเร็วใช่ไหม
โอ้ย กูเอาไปลายมึงก่อน
ก็รู้อยู่ แต่ตอนเนี้ยหนู ตอนนั้นน่ะหนูก็ทำเยอะอยู่ แต่ตอนเนี้ยหนูกำลังทำให้ห้องมันไม่แห้งสักที หนูเล่นอะไรกัน ฮะ เออ เดี๋ยวมันก็แห้งก็เข้าใจอยู่
เอาพระอาทิตย์มาส่องติครับ ไม่เลย
เอาพระอาทิตย์มาส่องบอก เออ เอาพระอาทิตย์มาส่อง อย่าทำอย่างนั้นสะพีม ผ้าไม้กวาดนั่น พีม ไม้กวาดน่ะไม่เอา ไม่เอามาใช้ไม้กวาดนั่น ไปเอาผ้ามาไป ผ้าอยู่อันสหกรณ์ไป ไปเอาผ้าไป
โอ้ย ผ้าอยู่ที่
เออ ไปเอาพีม ไปเอาผ้าอยู่สหกรณ์
มึงแหละ
พีม ไปเอาผ้าอยู่สหกรณ์ไป อยู่หน้าห้องสหกรณ์น่ะ ผ้าน่ะ ไปเอามาโลด เอามาหมด ฮะ เอามาสี่ห้าโตโลด เอามาเบิดน่ะ ในตะกร้าน่ะ
มา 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 มาดึง
โอเค เราจะทำการหยุดถ่ายวิดีโอแล้วนะคะ ห้อง ม.1 ก็คือแบบว่าเท่มาก